ครับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุเรียนนะครับส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกเนี่ยก็จะเริ่มมีผลที่ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับหรือบางสวนก็อาจจะเก็บเกี่ยวไปแล้วในพื้นที่หลายพื้นที่ก็จะมีปัญหาเรื่องช่วงแล้งติดต่อกันมานานเรื่องของเชื้อราเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าพอแล้งเนี่ยเชื้อราก็ไม่ระบาดแต่จริงๆแล้วเนี่ยเชื้อรามันก็จะมีสปอร์นะครับไปตกอยู่บนผลทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับพอมีความชื้นเมื่อไหร่เนี่ยเชื้อราก็จะงอกแล้วก็ทำลายผลผลิตทุเรียนได้นะซึ่งช่วงนี้บางพื้นที่มีฝนตกแล้วดังนั้นเนี่ยก็ฝากชาวสวนเนี่ยให้ระมัดระวังโรคผลเน่าในทุเรียนนะครับซึ่งโรคผลเน่าในทุเรียนเนี่ยเกิดจากสาเหตุจากเชื้อราหลายสกุลเลยนะครับอย่างเช่นเชื้อราในสกุลคอเลกโตติกัมนะครับหรือเราเรียกว่าแอนแทรคโนสหรือว่าเชื้อราโฟมอปซีดหรือเชื้อราลาซิโอดิโปเดียนะครับนอกจากนี้แล้วก็จะมีเชื้อราอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มราน้ำก็คือไฟทอปเทอร่าซึ่งชาวสวนจะชอบเรียกว่าไอท็อปเข้าลูกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อราเนี่ยไม่ใช่ไฟทอปเทอร่าอย่างเดียวนะก็จะมีเชื้อราชั้นสูงอย่างอื่นด้วยอย่างที่กล่าวมาแล้วดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยก็ฝากให้ชาวสวนเนี่ยมีการใช้สารแบบป้องกันก็คือว่าไม่จำเป็นจะต้องไปเห็นสัญญาณหรือมีเส้นใยหรือรอยแผลของเชื้อรานะครับชาวสวนสามารถพ่นป้องกันได้เลยก็คืออาจจะสามารถใช้สารที่กำจัดเชื้อราได้ทั้ง2กลุ่มทั้งราชั้นสูงทั้งราน้ำอย่างเช่นสารที่มีส่วนผสมระหว่างยาสัมผัสอย่างเช่นกลุ่ม M3 นะก็จะมีตัวแมนโคเซปเนี่ยซึ่งเป็นยาสัมผัสที่ออกฤทธิ์ได้ทั้งป้องกันราชั้นต่ำราชั้นสูงแล้วก็ไปบวกกับสารอื่นๆนะอย่างเช่นไปบวกกับสารในกลุ่มหมายเลข1ไทโอฟาเนตเมทิลหรือคาร์เบนาซิมนะครับซึ่งก็เป็นสารที่ป้องกันกำจัดในกลุ่มราชั้นสูงหรือมีการใช้สารที่เลือกทำลายเฉพาะราชั้นสูงอย่างเช่นกลุ่มหมายเลข1ก็จะมีคาร์เบนดาซิมเบโนมิลไทโอฟาเนตเมทิลหรือว่ากลุ่ม3เนี่ยก็จะมีโปคอลาดทีบูโคโนโซนโปปิโคโนโซนเฮกซาโคโนโซนนะครับหรือสารหมายเลขกลุ่ม11นะครับก็จะมีกลุ่มไพลาโคสโตบินอะซอกซีโตบินนะครับนี่ก็จะเป็นสารที่ค่อนข้างดีในกลุ่มราชั้นสูงในส่วนของในกลุ่มราชั้นต่ำอย่างไฟทอปเทอร่านะครับก็จะมีสารที่เลือกทำลายในกลุ่มไฟทอปเทอร่าอย่างเช่นกลุ่มหมายเลข40ก็จะมีตัวไดเมทมอร์ฟนะครับหรือสารกลุ่มหมายเลข21นะไซยาโซฟามิดหรือสารกลุ่มหมายเลข29ฟูซินามนะครับหรือสารในกลุ่มหมายเลข22ก็จะมีตัวอีทาบ็อกแซมนี่ก็จะเป็นสารที่เลือกทำลายเฉพาะกลุ่มไฟทอปเทอร่านะครับอันนี้ก็ฝากให้ชาวสวนเนี่ยพ่นสารแบบป้องกันอย่าให้เห็นตัวเชื้อราเกิดนะไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเชื้อราเนี่ยสปอร์ไปตกอยู่บนผลทุเรียนแล้วนะโดยเฉพาะช่วงเก็บเกี่ยวเนี่ยก็เช่นเดียวกันอาจจะ ก่อนเก็บเกี่ยวสัก 10 วันเนี่ยอาจจะมีการพ่นครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อป้องกันกำจัดสปอร์ของเชื้อราที่ติดอยู่บนผล เพราะว่าถ้าหากมีเชื้อราติดมานะครับเวลาหนามของทุเรียนไปชนกันหรือไปทำให้เกิดแผลเนี่ยเชื้อราก็จะแทรกเข้าไปอยู่ในรอยแผลนั้นเกิดการระบาดอย่างรุนแรงนะถึงแม้ว่าเราไปแช่หรือไปชุบผลก็ไม่สามารถจะป้องกันกำจัดได้นะครับก็ฝากชาวสวนเอาไว้นะครับ